Talk, we don't need a map, just throw the dart, we fill the gap. Wahwah Talk, don't care if we crash, making memories in a silly flash. Woo! New city, old joke, let the camera roll.
ไปไปไป ไป เอามันจะเป็นแต่น้อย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 มาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนน้องป้า ดีดีไอ้ยายหลงกิ้งเร็ว
เก่งมากไป
อะไรพี่ภาค
เราใกล้ๆหลงเตาอยู่ จับมือก่อน
ไม่ใช่ทำไมเลยต้องจับมือแบบนี้ทุกคน มาจะมากำกุยนะครับ
นี่ไงหลงกิ้งเซ็ตป่าเลย ใช่อยู่ไปตั้งนานแล้ว
อ่ะเดินไปพลางๆก่อนเดี๋ยวน้องขิงวิ่งผ่านเอาวานค่อยๆเดินไป
โนโน โนโนกินวิ่งทันเหรอ
ค่ะ
ทุกคน มา
ไปทุกปลัด
อะไร
เมื่อวานอันแรก
อยากทั้งคู่เลย
อันแรกล้ม
อืมไป
อะไร
เชือกเชือกขาดแล้ว
ต้องเอาออกแล้วไม่ได้อันตราย
ออกแล้วเหรอ
เออ
ทำไมอันตรายอ่ะ
มันอันตรายกับเด็ก
ทำไมอ่ะ
อันตรายกับเด็กเล็ก
ทำไมอ่ะ ใช่ไหม
ก็อันตราย
ที่เป็นผู้หญิงเรือหมอดินที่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 เป็นวาวาเหรอ
ทุกกุย ไม่ทุกกุย มีไหมทุกกุย
อะไร ไม่เหยียบเส้นไม่ได้
อ๋อไม่มี
ต้องกระโดดน้องกระโดดกระโดด
ไหนที่ปากอ่ะ
เอา
ปากจัดไหน
งั้นหนูรอพี่ผ้าก่อน
อ๋อ
หนูรอพี่ผ้าก่อนแต่มือพี่ผ้ากัน หนูแต่งงานพี่พี่ผ้าก่อนเหรอ
ไม่
พี่ผ้าก่อนเหรอมันกินพี่ผ้าก่อนแน่อ้ายย
ไม่เดือดร้อนนะหลงตา
เอามาเล่น
ค่ะ
ใส่หมวกด้วย
เอาจับจับมือด้วยอืม
กระโดดน่ะ
อืม
ตุ๊กแกกบรถมาแล้วเรากันเราจะจับมือพี่ภาค
ข้าแล้วเดี๋ยวลงไหนน้ำนะระวังนะ
เราจับมือพี่ภาค
ลงไหนน้ำเลยไม่ต้องเอาแล้ว
เราจับมือพี่ภาคเราจับมือพี่ภาค
ไม่ต้องจับ
เราจะจับมือพี่ภาค
จับมือยายปูดไม่ได้หรอ
เอามานี่
เธอปะปะเธอ
นั่นคือน้ำเลย
เราปะพี่ พี่
เราไปตรงนู้น
เด็ก
แล้วก็ไป
อุ้มไปตรงนู้น
น้องคนเดียว
นั่นแหละคนเดียว
บอกว่าว่า
ไปแล้วนั่นเลี้ยงโย
เราได้เล่น ถ้าให้ไฟเสร็จโอ้โอ้ เราจะร้องเพลงโอ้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 เราจะไปด้วยอ่ะเรารักพี่ภาคนะ วันนี้อ่ะเราจะไปไป
บ๊ายบายเร็ว
ไม่
อ้าว
หนูหนูมีพี่ภาค ไม่ใส่วิดีโอแล้ว ไม่ใส่วิดีโอด้วย ไม่เอาแต่ว่ากดช่องไทย พวกเรายินดีกันเร็วนะพวกเราเคยเจอกัน
นอนที่เนินอย่างนี้
เรารักพี่ภาคอ่ะพี่ภาค ฮาดีฮา ฮาดี อืม
กี่เล่นนะ
อะไร
ที่
ขี้เลน
ที่เล่นอย่างกัน
ขี้เลนทางนั่ง
นั่งอะไรมันที่บนบอกกัน
ที่บนบอก
โมเน่
อะไร
โมเน่
อะไร
ว่านมาไม่เนื้อ
โมเน่ ฮะ
อะไร
บอกว่าน
เสียงออกมาเลยของหนู พี่ของหนูของพี่
ของพี่ภาคเอง
ของหนู ลงไป
แต่เดี๋ยวมันทำอะไรนะ
กินก็ฟินก็ฟินก็ฟิน
นึกว่าว่าว่าทำตัวลอยดิ หนึ่ง
ไหนมิ้นมิ้นอย่างนั้นนะ
สอง สาม ว่าทำไมทำไม เดี๋ยวพี่นับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหก หกว่าว่า
อะไรพี่ภาคอืม
อืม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 
ขอดูปูปูหน่อย พี่ภาคตด พี่
ไปสด
พี่ภาคหาย
หนีดีกว่าหนี
ปูมาแล้วปูมาแล้วปูมาเด็ดตาลีปูมา
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
แล้ว อะไร ไม่รู้อะไรเลย อะไร พี่กูถ้าหนูจับเอง
อืมจับ
อึ๊บ ลอยต่อยเออปลิวปีเฮ ไปแล้วกัน
มาว่าลอยตัวเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
หนูจะปีนไปปีนไปมาเราปีนไปปีนอึ๊บ เราจะปีนไปอ่ะไหมยายกด ได้ไหม
ปีนไม่ได้บางทีไม่ถึง
ไอ้กดต้องอุ้มไอ้กดอุ้มก่อน
อุ้มก็ปีนไม่ถึงหรอก อ่าอ่าอ่า ป้าบอกว่าอย่าตอด
เอว